สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยนิดนึงนะคะที่มีเวลาช่วงค่ำ พอดีวันนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีฝนตกโดยเฉพาะที่บ้านบ่อโพงตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะก็มีสายฝนโปรยปลายกันเข้ามาเล็กน้อยวันนี้นกมาแนะนำบรามันสายพันธุ์เก่าแต่เป็นหน้างานวัวเล็กค่ะ มาชมวัวเล็กของนกบ้างค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่า หน้ามองหน้าลุ้นหน้าขุนปานใดค่ะ 0869913362 สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับวัวในทุกๆเรื่อง เข้ามาที่นกได้แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะมีตอนที่2แน่นอนค่ะหน้างานวัวโครง ราคาหมื่น เดียวค่ะ 10,000 ค่ะ 0869913362หน้างานดีๆแบบนี้มีแน่นอนที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะที่คอกนกค่ะนกรสลินบ้านบ่อโพงตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมาค่ำนิดนึงแต่ก็มาค่ะ 0869913362ชุดนี้เป็นหน้างานที่นกภูมิใจนำเสนอมากๆสำหรับบรามั่นสายพันธุ์เก่าอันนี้ธรรมชาติจริงๆค่ะไม่ได้ปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะก็เขาก็เริ่มนอนกันแล้ว ชุดนี้ทั้งหมด42ตัว นกขออนุญาตเล่าสู่กันฟังเลยนะคะว่าชุดนี้ทั้งหมดเป็นวัวหน้างาน42ตัวนกแบ่งไว้ที่21กับ21โดยที่ ไซส์นี้นกคัดมาแล้วค่ะสำหรับใครที่ กำลังเตรียมพื้นที่แล้วอยากจะลองลุ้นวัว ใครที่มีพื้นที่ ก็ถ้าแบบนี้42ตัวก็เงินไม่ถึงครึ่งล้านค่ะมีแปลงหญ้าแปลงใหญ่ๆสักแปลงหนึ่ง แล้วก็ลองสะสมไว้มีตรงนี้แล้วก็เสริมด้วยอาจจะเป็น ฟางแล้วก็ราดด้วยกากน้ำตาลใช้ภาษาง่ายๆหรือจะเสริมพอเขาเข้าโรงเรือนเราก็เสริมอาหารเล็กๆน้อยๆค่ะวัวชุดนี้หน้างานนกเล่าเลยนะคะว่าชุดนี้นกขายอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ 0869913362 ค่ะเป็นหน้างาน42ตัวค่ะ42ตัวแล้วก็วัวชุดนี้นกคัดไซส์ไว้เรียบร้อยแล้วก็สิ่งสำคัญค่ะโปรโมชั่นดีๆค่ะวัวชุดนี้นกสนตะพายไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ ในคลิปต่อไป ไม่พลาดแน่ค่ะที่ จะให้ทุกคนทุกท่านได้เรียนรู้การดูแลวัวบรามั่นสายพันธุ์เก่าซึ่งเป็นหน้างานวัวเล็กไปพร้อมๆกันแล้วก็ทุกคนทุกท่านจะได้ดูพัฒนาการของวัวรุ่นนี้ชุดนี้แน่นอนค่ะว่า วันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2567 นะคะว่าเราเริ่มต้นวันนี้เดี๋ยวพอครบ1อาทิตย์นกจะอัปเดตหน้างานว่า ชุดนี้เขาเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่าวัวชุดนี้ต้อง ขอบอกไว้นิดนึงว่าเป็นหน้างานไม่ใช่หน้างานโชว์นะคะแต่ว่าวัวชุดนี้มีเจ้าของแล้วแน่นอนแล้วก็เจ้าของฝากนกไว้เดี๋ยว นกก็เลยได้มีโอกาสที่จะมาทำคลิปดีๆให้ทุกคนทุกท่านได้มองเป็นไกด์ไลน์ค่ะเป็นความรู้วันนี้ไม่อยากรู้ไม่เป็นไรค่ะวันข้างหน้าอีกเดือน2เดือนท่านเกิดอยากจะรู้ไม่เสียหายเลยค่ะเปิดมาเลยค่ะนกรสลินค่ะในช่องทาง YouTube มีสาระเรื่องวัวดีๆแน่นอนที่จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะโดย ไม่กักค่ะมีความรู้แค่ไหนอย่างไรจะเล่า ให้ทุกๆคนทุกๆท่านฟังแบบ เหมือนเสมือนไปช่วยเลี้ยงเองประมาณนี้ด้วยประสบการณ์การเลี้ยงวัว มากกว่า 20 ปีค่ะแล้วก็ประสบการณ์การคัดวัวโครงที่เดินทางไปคัดวัวโครงเองก็เป็น10 กว่าปีมาแล้วที่หน้างานอีสานมหานครทำไมถึงเลือกที่หน้างานที่อีสานมหานครเพราะว่า ตัวนกเองอยู่จังหวัดเพชรบุรีนกก็คุ้นชิน กับหน้างาน ที่อีสานมหานครเพราะว่าส่วนใหญ่คน พอวัวปลายทาง หมายถึงขออนุญาตเล่าอีกนิดนึงนะคะว่าปลายทางหมายถึงคนขุนพอเขาขุนแล้ว มันโตเต็มที่แล้วเขาก็การให้เนื้อของวัวบราห์มันสายพันธุ์เก่าอันนี้จะให้เนื้อ ค่อนข้าง มากกว่าสายพันธุ์อื่นๆประมาณนี้แล้วก็เกรดเนื้อถ้ามากจริงๆก็เป็นชาโลเล่แต่ว่า บางที่หลักสากลนะเขาจะใช้เนื้อเป็นเนื้อบรามันซะส่วนใหญ่ที่ ลูกค้าชอบประมาณนี้ค่ะ 0869913362 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้เรื่องวัวนะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆก็คุยได้ค่ะเรื่องไก่นกก็คุยได้แต่ว่าอาจจะคุยได้ไม่ดีเท่ากับเรื่องวัวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องทาง YouTube กันไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องทาง YouTube กันไว้ด้วยในช่องนกรสลินค่ะเป็นภาษาไทยค่ะ หน้างานชุดนี้นกแบ่งไว้นะคะ21 21แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องขยายเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ยังไม่เต็มพื้นที่มากแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้มีตอน2แน่นอนค่ะมี EP 2แน่นอนเพราะว่าวัวอยู่ชุดนี้จะอยู่กับนก10กว่าวันค่ะเพราะว่าสถานที่ของคนซื้อเขายังไม่พร้อมแล้วก็ เขาให้นก ฝากคอกไว้ก่อนประมาณนี้แต่ว่า เขาก็ให้การดูแลให้ค่ากินค่าใช้จ่ายมานะคะสำหรับวัวของเขาที่เขาตกลงไว้แล้วนี้ค่ะ 0869913362 สาระดีๆในช่องทาง YouTube ยังมีอีก1ช่องทางนะคะก็คือนกรสลินถ้าจะเกี่ยวกับวัวมาสอบเข้ามาดูได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเนื่องจากว่า นกก็ ยังอยากนำเสนอข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวัวแล้วก็ท่านอยากให้นกแนะนำวัวรุ่นไหนไซส์ไหนอย่างไรบอกกันมาได้ขออภัยค่ะ ต่อมาค่ะหน้างานสดจริงๆเลยค่ะกินเก่งค่ะทีนี้ ตอนกลางวันเราอาจจะให้หญ้าชอบ แต่ว่าช่วงค่ำเราจะเสริมด้วยฟางหญ้าชอบก็คือเป็นหญ้าเนเปียชอบที่อยู่ในนี้นะคะก็คือ ภาษาก็คือหญ้าเนเปียสับนั่นแหละค่ะก็คือเดี๋ยวนี้เขาสับด้วยเครื่องจักรกลแล้วเราก็จะโรยด้วยอาหารเดี๋ยววันอื่นก็จะแนะนำเทคนิคนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นหน้างานฟางอัดก้อนไปก่อนค่ะ 0869913362 ค่ะเล่าสู่กันฟัง เสมือนเรา ได้ขุนเองประมาณนี้ค่ะเป็นสาระดีๆค่ะเด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีค่ะวันนี้อาจจะยังไม่ได้ชอบอาชีพนี้ วันต่อไปอาจจะแบบเป็นไกด์ไลน์ให้ได้เพราะว่าบางคนบางท่านวันนี้อาจจะยังไม่มีพื้นที่มันไม่แน่ค่ะ วันต่อไปเดือนต่อไปอาจจะมีพื้นที่อ่ะเนี่ยเขาก็จะมาเริ่มกินกันแล้วค่ะ หัวแดงๆไม่ใช่เขาเป็นอะไรหรอกนะ นกพ่นสีไว้เนื่องจากว่าลูกค้าบอกว่า ขอให้ทำวัคซีน ปากเท้าให้ด้วยแล้วก็เหน็บหูให้ด้วยจัดไปค่ะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราค่ะ ยินดีที่ จะทำในสิ่งที่ ลูกค้าต้องการเสมอ 0869913362 ค่ะชุด21ตัวนั้นเราจบหน้างานแล้ว แต่เดี๋ยวนกจะต้องไปเสริมใหม่ก็คืออันนี้ ท่านผู้ดูจะได้ไม่เสียเวลาเยอะบางทีก็อยากจะไปดูทีวีบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ก็ทนทนดูวัวกับนกไปก่อนนะคะ ค่ำๆแล้วนกจะได้มีเพื่อนประมาณนี้ 0869913362 สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับวัวกันเพิ่มเติมมาได้ที่ช่องทาง Facebook เอ้ยขออภัยค่ะในช่องทาง YouTube ของเรานี่แหละค่ะ นกรสลินค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยฝากไว้ในอ้อมใจนะคะว่า เรื่องวัววัวไม่ต้องกลัวค่ะเราพร้อมที่จะคุย ทุกเวลายกเว้นเวลาหลับ <laughs> ประมาณนี้เริ่มจะคึกคักละ เริ่มจะมากินทุกตัวแล้วกินเก่ง เพราะว่ายิ่งว่า เวลาไปอยู่หน้างานจริงๆ พอถึงระยะตรงนั้นจริงๆที่เขาจะ ต้องทำบำรุงและพยาธิจะยิ่งเก่งกว่านี้ยิ่งกินเก่งกว่านี้ จะกินเก่งกว่านี้เยอะๆๆเลยค่ะ 0869913362 เป็นเบอร์โทรที่โทรติดต่อนกได้ตลอด คือถ้าไม่รับแสดงว่าขุนวัวอยู่อย่างนี้หรืออาจจะหลับ แล้วก็ฝากไว้ในช่องทาง YouTube นกรสลิน พิมพ์ง่ายๆเป็นภาษาไทยค่ะ เรื่องวัว ไม่ต้องกลัวถามมานกมีคำตอบแน่นอนค่ะ จะมีอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะเป็นหน้างานสด <laughs> 0869913362 ในหน้างานสดตรงนี้ ไม่สะดวกโทรในช่องทาง YouTube นกรสลินเป็น แนะนำบรามัน ชุดนี้นกเล่าอยู่หน้างานส่งทั้งชุดเลยนะคะ ตัวละหมื่น42 ตัว 420,000ค่ะ ประมาณนี้นกก็รวมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ใจดีมาอุดหนุนเป็นบรามันสายพันธุ์เก่า ประมาณนี้ค่ะ ก็ใครที่ชอบใครที่ชอบใครที่ อยากจะเรียนรู้ ไม่ต้องซื้อถึง 40 ตัวก็ได้ค่ะ อยากจะซื้อสักตัวหนึ่ง ลองไปเลี้ยงดูก็ไม่เสียหายค่ะ คอกอยู่ที่บ้านบ่อโพงตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี กินเก่งๆแบบนี้ เชื้อดีๆ แบบนี้ มีให้ท่านได้เลือกแน่นอนค่ะ ที่ คอกบ้านบ่อโพงตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง YouTube นกรสลินเป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ นกก็จะรบกวนหน้าจอของทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากติดตาม EP 2สำหรับหน้างานวัวบรามันสายพันธุ์เก่า ราคาแค่หมื่นเดียวประมาณนี้ค่ะ การดูแลบัวบรามันสายพันธุ์เทคนิคการเลือกประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวนกจะมี EP 2 แน่นอนค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นกก็รบกวนเวลา เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ